ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับ รูปหล่อนะครับเบตงหลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ยาขัดแดงนะครับผมแล้วก็เป็นพระที่ค่อนข้างแก่ทองคำด้วยนะครับสำหรับ เอ่อเบตงปีสี่สองนี้นะครับ องค์นี้ก็มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ มีซองเดิมให้ด้วยนะครับ นี่นะครับมีซองเดิมด้วย ชึบ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นกฐินปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ยี่สิบพฤศจิกายนสองห้าสี่สองนะครับ พระรุ่นนี้นี่ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับ ปลุกเสกนะครับเอ่อที่วัดช้างให้นะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับแล้วก็ มีเกจิคณาจารย์นะครับแดนใต้ ร่วมปลุกเสกอีกมากมายครับข้างนะครับ เพราะว่าพระรุ่นนี้นี่เป็นพระรุ่นพิเศษของทางวัดนะครับ ต้องจองนะครับผม มีมูลค่ามีราคาค่างวดเนี่ยตั้งแต่เริ่มออกจากวัดเลยนะครับ นี่ปีสี่สอง เนื้อนวโลหะนะครับเอ่อจะมีการสร้างนะครับ จำนวนทั้งหมดนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง องค์ เท่ากับปีพศนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง องค์นะครับ ถ้าเบตงรุ่นแรกปีศูนย์ห้าเนี่ยจะสร้าง จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ รุ่นนี้จะสร้าง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง องค์ พิมพ์พระนะครับ พิมพ์เบตงนี้นะครับ ได้ทำการถอดพิมพ์นะครับจาก เอ่อหลวงปู่ทวดเบตงรุ่นแรก ปีพศสองพันห้าร้อยห้านะครับ นำมาสร้างเป็นพระรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเป็นพิมพ์เดียวกัน เป๊ะๆเลยนะครับผม เบตงรุ่นแรกเนี่ยราคาหลายๆแสนนะครับ แล้วก็ถ้าสวยๆเลขสวยๆเนี่ย ก็เกินหนึ่งล้านบาทนะครับผม เราก็มาใช้รุ่นนี้แทนได้นะครับ นี่ก็ออกวัดช้างให้โดยตรงเหมือนกันแล้วก็เป็นพิมพ์เดียวกันด้วยนะครับผมเทียบขนาดให้ดูนะครับนี่ กับเตารีดพิมพ์ใหญ่เอนะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคโค ก็จะเห็นถึงขนาดขององค์พระนะครับว่าไม่ได้เล็กเกินไปไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเหมาะสำหรับ การแขวนพอดีเลยนะครับผม นี่ เบตงสี่สองเป็นเนื้อนวะโลหะเต็มสูตรนะครับ ยาขัดแดงนะครับผม พิมพ์เดียวกับรุ่นแรกนะครับเป๊ะๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยนะครับยังได้ทำการนะครับ ผสม ก้านช่อชนวนเก่า ของเบตงปีศูนย์ห้าเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ ก็เหมือนเราได้แฝนเบตงรุ่นแรกไปด้วยนะครับ มีการ ต่อโค้ดนะครับตัวนะ แล้วก็หมายเลขประจำองค์หนึ่ง สอง สาม ห้าอันนี้เป็นโค้ดตอกมือนะครับถ้าเป็นเบตงรุ่นแรกเนี่ยนะครับเขาจะ ทำการตอกหมายเลขด้วยหมายเลขอาราบิกนะครับ แต่ว่าเบตงปีสี่สองนี้จะตอก ด้วยเลขไทยนะครับ ก็แยกรุ่นง่ายนะครับผม เนื้อนวะยาขัดแดงแบบ เต็มสูตรนะครับ แก่ทองคำ เดิมๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้งาน แก่ทองคำจริงๆนะครับแล้วก็ยาขัดแดงฝังสวยๆนะครับเมื่อกี้ผมซูมยี่สิบเท่าให้ดูนะครับ พระรุ่นนี้ใส่ทองคำเยอะมากนะครับ เส้นสายลวดลายของพระ เนี่ยที่ผมบอกว่าแก่ทองคำ แก่จริงๆนะครับ ใส่เยอะนะครับ ยาขัดแดงฝังแน่นๆ พระไม่ผ่านการใช้งานดูที่สังคตินะครับ เงาสู้แสงนะครับ ริ้วจีวรยาแดง หัวเข่านะครับขัดสมาธิ ฐานเบตงเขาจะเป็นฐานแบบนี้นะครับ จะไม่เป็นฐานบัวนะครับจะเป็นฐานสี่เหลี่ยม นี่ สังคติสวยมากนะครับ พระหล่อมาได้เต็มดีนะครับ มาดูที่โค้ดด้านล่าง องค์นี้ถ้าเลี่ยมทองนี่แจ่มเลยนะครับแต่ช่วงนี้นี่ เอ่อถ้าจะฝากผมเลี่ยมนี่รบกวนเป็นเลี่ยมพลาสติกพอนะครับถ้าเลี่ยมเงินนี่ ผมจะต้องเอาพระไปเลี่ยมทองด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็หลบๆช่ำเลี่ยมทองอยู่นะครับเพราะว่าทองแพงมากนะครับ เลี่ยมพลาสติกได้นะครับถ้าอยากจะฝากเลี่ยมหรือว่าจะไปเลี่ยมเอง ก็แล้วแต่นะครับเห็น ตามสมควรเลยแล้วกันนะครับ โคโตนะ ตอกมือนะครับหนึ่งสองสามห้า เอาแว็บ น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็ชอบพระหล่อนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆจะเห็นนะครับผม <coughs> เลี่ยมเนี่ยเลี่ยมทองเนี่ย ก็ส่วนมากจะเป็นพระหล่อเลยนะครับ ชอบโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าพระหล่อนั้นเนี่ยจะหาผิวสวยหล่อเต็มโค้ดชัดอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นสิ่งที่แบบ น่าค้นหานะครับอันนี้ผมชอบส่วนตัวแล้วก็เลยมา เล่นมาศึกษานะครับ เบตง ใช้แทนรุ่นแรกนะครับได้สบาย มีก้านช่อชนวนเก่า ของเบตงรุ่นแรกด้วยนะครับแล้วก็นี้ก็ ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับ สำหรับเบตงหมายเลขหนึ่งสองสามห้าองค์นี้นะครับมีกล่องเดิมพร้อมนะครับ องค์นี้นะครับ แล้วก็รวมถึงซองกระดาษนี้ด้วยนะครับ ผม เปิดราคานะครับไว้ที่นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับผม ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับ รับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ